และนี่ก็คือร้านขนมเบื้องที่ทำให้เบลเปิดใจกินไส้เค็มค่ะ คือขนมเบื้องไส้เค็มเป็นอะไรที่แบบไม่กินยังไงก็ไม่กิน คือไม่ชอบเลย กินร้านไหนก็ไม่อร่อย
ไส้เค็มอร่อย อร่อยสุดยอดเลย ป้าได้เปิดพิสดารไส้เค็มอะ
อ๋อเหรอคะ
อร่อยไหมอะ อร่อย ไส้เค็มอะใครไม่ทาน
อืม
รสชาติ
ไส้เค็มอร่อย
แต่หนูทานไส้หวานนะ ไส้หวาน
มันนุ่มๆ ปกติหนูกินแบบไส้เค็มอะ แล้วมันแข็งๆอะ หนูเลยไม่ค่อยชอบ
แล้วก็ป้าถึงบอกไปทานที่อื่นแล้วมันไม่อร่อย ป้าติดใจกันทุกคน ทุกคนต้องติดใจของคุณป้า ป้าแล้วรับประกันเลย ถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวป้าคืนได้สามพัน ท้าเลยนะ ท้าทุกคน มันจะนุ่ม มันจะหวานมากกว่าเค็ม เค็มไปเลยเนี่ย
ปกติขายตรงนี้ตลอดเลยป่ะคะ
ตลอด
ตั้งแต่แบบแรกเลยใช่ปะ
ไม่ สมัยก่อนป้าขายอยู่ลาดพร้าว 33 แล้วคุณช้อยนางรำอ่ะ ของพิสดารอ่ะ เขาชิมไส้เค็มเขาให้ป้ายเลย
อ๋อ
พิสดารเลย
ร้านคุณป้านะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บเจ็ดดาวตรงลาดพร้าววังหินนะคะ อย่าลืมมากันนะจ๊ะ